ค่ะ สวัสดีค่ะม หนึ่งทับสี่นะคะ วันนี้เรียนออกแบบเทคโนโลยีขึ้นบทที่ห้าแล้ว สัปดาห์ที่แล้วเรา งดการเรียนการสอนเนื่องจากนักเรียนมารับเงินเยียวยาที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็ห้องเราก็จะไม่ได้เรียน แต่บางคนก็มาเรียนกับห้องอื่น ก็ยังไม่ได้เรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดส่งครูได้ เพราะว่า ลิงก์การเรียนรู้มันอยู่ในไลน์กลุ่มรวม แล้วเราก็มีหนังสือเราสามารถอ่านล่วงหน้าได้หรือหรือดู ย้อนหลังนะคลิปย้อนหลังของห้องอื่นได้อะมาดูบทที่ห้าของเราเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแป๊บเดียว นะคะ ก็ครูก็แชร์ลิงก์ไปให้แล้วนะคะ สื่อการเรียนรู้นะคะ ทั้งในกลุ่มไลน์นะคะ ของสสวท เราเรียนบทที่ห้าเนอะ เดี๋ยวครู เปิดไลน์ก่อน เนี่ยค่ะ ส่งไปแล้ว เดี๋ยวขอว่างหน่อย อันนี้ของเก่าว่ะอ๋ออันนี้ของเก่า เดี๋ยว ขอดูก่อนว่ามีใครมาแล้วบ้าง นี่ค่ะ สามคน โอเค จะได้ ส่งถูก อันนี้ขอยกเลิกข้อความหน่อย อ่ะไปดูในไลน์กลุ่มรวม เดี๋ยวครูจะส่งไปในเฟซของห้องอีกทีหนึ่งนะคะครูส่งลิงก์ไปแล้วเนี่ยค่ะ บทที่ห้า กลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่คลิป อันนี้คือคลิปการสอนของหนังสือสสวท เพราะว่าเราเรียนจากหนังสือสสวทนะสำนักเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ อันแรกเรื่องกลไก เวลาประมาณสิบห้านาทีนักเรียนสามารถไปกดลิงก์แล้วก็ทบทวนบทเรียนดูได้จากคลิปนะคะ แล้วก็กลไกอันที่สองนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเปิดก่อน เร็วมากเลย ตอนที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ก็เหมือนทุกๆบทที่ครูส่งลิงก์ให้นักเรียน ก็อาจารย์เขาจะอธิบายเรื่องกลไก ก็อาจจะอธิบายได้เข้าใจมากกว่าครูก็ได้ เพราะอาจารย์เขามีประสบการณ์สูง แล้วก็มีตัวอย่างอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ของเราในชั่วโมงเดี๋ยวก็มาเรียนรู้ตามหนังสือเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นทฤษฎีเนาะ อันที่สองก็เป็นกลไกตอนที่สองนะคะ เวลาสิบสี่ นาทีนะ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ตอนที่หนึ่ง สิบเจ็ดนาที อ่าอ่าคลิปที่สี่ก็คือไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นตอนที่สองอ่าสิบหกนาที อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ก่อนเรียน แล้วก็หลังเรียนก็ไปทบทวนความรู้ได้เลย แล้วเราก็เรียนในหนังสือบทที่ห้านี่เลย แล้วก็ทำแบบฝึกหัด อ่าสามสามหน้าสุดท้ายนะซึ่งบางคนก็ส่งมาแล้วยังไม่ได้เรียนเลยอ่ามาดูเรื่องกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นเราเรียนบทที่หนึ่งไปแล้วว่าเทคโนโลยีคืออะไรก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะอยู่รอบตัวเราทีนี้เทคโนโลยีเนี่ยที่เราใช้ใช้อยู่อ่ะมันสร้างจากอะไรนะคะมันก็ต้องมีอุปกรณ์วัสดุอะไรเครื่องมือช่างบทที่สี่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะก็จะมีวัสดุพวกที่เราเรียนรู้จักก็คือไม้พลาสติกยางใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอีกอะ เหล็กใช่ไหมคะ มันมีวัสดุนอกจากนั้นอีกเยอะไปหมดเลยแต่ว่าในหนังสือเรียนให้เรียนแค่สี่อย่างเครื่องมือช่างพื้นฐานก็มีเครื่องมือวัดตัดเจาะใช่ไหมคะแล้วก็ยึดนะเอามาติดเนี่ยนะคะ สี่ประเภทด้วยกันแล้วทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะมาขึ้นบทที่ห้าแล้วทีนี้ไอ้เครื่องมือวัสดุช่างพื้นฐานก็คือเราใช้ประดิษฐ์ใช้งานเบื้องต้นไม่มีกลไกไม่มีไฟฟ้าอะไรนะคะในบทที่สี่แต่ตอนนี้มันเริ่มมีกลไกไฟฟ้าแล้วอยากจะให้วัสดุที่เราสร้างขึ้นเอามาใช้งานเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะมันก็ต้องมีกลไกเดี๋ยวเรามารู้จักคำว่ากลไกไฟฟ้าอ่าเริ่มมีไฟฟ้าเข้ามาแล้วและอิเล็กทรอนิกส์จุดประสงค์ของการเรียนบทนี้ก็คือนักเรียนสามารถออกแบบชิ้นงานเรื่องกลไกไฟฟ้าวงจร ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นได้ออกแบบออกแบบไม่ใช่ประดิษฐ์ก็จะอยู่ในแบบฝึกหัดอันสุดท้ายให้เราออกแบบของเล่นของใช้หรืออะไรก็ได้ที่มันมีกลไกและไฟฟ้าวาดเข้ามาวาดในสมุดและส่งครูนะ ถ้าไม่รู้ของเล่นเป็นยังไงหน้าตายังไงก็ลอง search ดูใน Google มันก็จะมีแบบให้เราเยอะแยะเลยแล้วก็วาดส่งครูนะคะส่วนมสองขึ้นมสองไปเราจะประดิษฐ์สิ่งที่เราออกแบบและเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันที่มสองนะไปดูคลิป ที่เขาก็จะออกแบบสิ่งประดิษฐ์ อ่ะมาดูกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือเราเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะออกแบบเทคโนโลยีเนี่ย มันก็ต้องมีพวกชิปพวกนี้แผงวงจรพวกนี้มันจะอยู่ในหลังโทรศัพท์พวก ซี พี ยู พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเป็นแบบนี้นะ ซี พี ยู อันเล็กๆแบบนี้ตัวทรานซิสเตอร์แผงวงจรต่างๆอันเนี้ยไม่ไม่ว่าจะอยู่ในโทรศัพท์หรือเครื่องคอมทีวี แอร์พัดลมอะไรที่มันเป็นอัตโนมัติอะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่มันเป็นรีโมทคอนโทรลอัตโนมัติที่มนุษย์ควบคุมสั่งงานล้วนแต่มีแผงวงจรตรงนี้ทั้งสิ้นไอ้แผงวงจรอันนี้เขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์นะถ้าเราจบมสามไปอยากจะเรียน ช่างช่างไฟฟ้าหรือช่างอิเล็กอะไรก็แล้วแต่นะสายอาชีวะเนาะอันนี้เราต้องรู้จักเลยนะคะหรือจะไปมหาลัยเรียนพวกวิศวกรรมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะในปัจจุบันเราเห็นไอ้กลไกที่ครูพูดเมื่อกี้เนี้ยกลไกยังไม่มีไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะกลไกให้มันเคลื่อนที่อย่างเช่นลูกบิดประตูที่เปิดกระป๋องจักรยานล้อรถอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันก็จะเป็นไฟฟ้าพวกสัญญาณไฟจราจรป้ายโฆษณาพัดลมหลอดไฟ นะคะประตูเปิดปิดอัตโนมัติอ่ะไปร้านสะดวกซื้อมันเปิดเองเนาะวัดอุณหภูมิเซ็นเซอร์จากร่างกายมนุษย์หรือเปล่ามันก็เลยเปิดเองได้อะไรที่ร้อนๆเข้าไปสุนัขที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อประตูก็เปิดเองใช่ไหมคะ รถยนต์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะล้วนแต่มีกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้นนะคะ อ่ะมาดู อันนี้ เราทราบแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องเรียนเรื่องกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาดูอันนี้ค่ะ Max Mechanism ภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นะคะ Mechanism นะคะก็คือกลไกกลไกนักเรียนชายก็อาจจะสนใจหน่อยกลไกดูจากภาพในหนังสือเลยค่ะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่มีสายพานมีวงกลมเนี่ย หมุนหมุนแล้วก็ให้มันเคลื่อนที่กลไกหมายถึงส่วนประกอบที่ทำหน้าที่ส่งผ่านการเคลื่อนที่ อะไรก็ได้ที่มัน หมุนมีส่งผ่านให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาบนล่างอะไรได้หมดทุกทิศทางนะคะเปลี่ยนตำแหน่งจากเดิมไปยังอีกที่หนึ่งนะคะ ก็โดยทิศทางความเร็วลักษณะการเคลื่อนที่แล้วก็จะมีอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงด้วยทำให้การเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพกลไกในสิ่งของเครื่องใช้ที่เราควบคุมมักจะได้ยินคำว่ากลไกและการควบคุมอย่างเช่นพวกรถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรเงี้ยหุ่นอะไรเงี้ยมีสายพานอะไรเครื่องจักรเครื่องกลอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีควบคุมกลไกให้มันเคลื่อนที่ นะคะอันนี้ก็คือเรื่องของกลไกต่อไป กลไกมันเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะแปดสิบหกก็คือเราก็ต้องรู้จักคำนี้ค่ะ ล้อและเพลานะคะกลไกจะเคลื่อนที่ไปได้ก็คือมันต้องมีล้อและเพลานะล้อมันจะมีลักษณะวงกลมไม่จำเป็นต้อง ใหญ่กว่าเพลาอาจจะเล็กกว่าเพลาก็ได้แล้วแต่ อุปกรณ์นั้นขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่เพลาก็จะเป็นแกนทรงกระบอกมีวัตถุเอามาประกอบกันสองอันล้อและเพลานะคะ ทำหน้าที่เคลื่อนที่ให้มันหมุนทีนี้การเคลื่อนที่มันมีสองลักษณะค่ะ ก็คือออกแรงหมุนที่ล้อไอ้วงกลมใหญ่ๆก่อนแล้วก็ให้เพลาหมุนตามนะคะมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นคว้านตักน้ำอ่ะใน หนังจากจากวงๆนะสมัยก่อนในหนังจีนเนี่ยก็จะเป็นเราก็จะหมุนวงล้ออันนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ไอ้แกนเพลาเนี่ยมันก็จะหมุน พันเชือกให้ตักน้ำขึ้นมา ใช่ไหมคะหรือไขควงอ่ะไขควงมันเป็นลักษณะล้อและเพลาอย่างไงไม่เห็นมีล้อเลยแต่ลักษณะการใช้งานหรือทำงานก็คือ ไอ้ด้ามของไขควงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นวงกลมเป็นล้อแล้วหมุนแกนเพลาก็คือ ด้ามไขควงหมุนไขน็อตนะคะให้ออกแรงที่ล้อและเพลาหมุนตามค่ะ อ่าอันนี้ที่เราเห็นทุกตลอดเลยคือว่าจะเข้าบ้านใช่ไหมหรือเข้าห้องเรียนก็ต้องมีลูกบิดลูกบิดเป็นลักษณะเป็นล้อแน่นอนเป็นวงกลมเมื่อเราหมุนลูกบิดไอ้แกนเพลาข้างในมันก็จะหมุนตามทำให้ประตูเปิด ก็ปลดล็อกนี่คือลักษณะการหมุนล้อและให้เพลาหมุนตาม อีกอันหนึ่งก็เป็นสว่านมืออ่ะสว่านมือไม่มีไฟฟ้าเนอะใช้แรงมือก็จะเป็นวงกลมล้อหมุนวงกลมล้อตรงสว่านแล้วก็ให้เพลา ด้านปลายแหลมๆหมุนตาม ทำให้เจาะกระดาษเจาะไม้เจาะอะไรได้นะคะ อ่าการหมุนอันที่สองก็คือ การออกแรงหมุนเพลา ก็คือหมุนแกนก่อนให้ล้อหมุนตามก็อย่างเช่นพัดลมล้อรถยนต์สว่านไฟฟ้า อ่าพัดลมนี่เห็นง่ายๆเลยพัดลมใบพัดมันจะหมุนก่อนแกนไม่ได้พอเราเสียบปลั๊ก กดสวิตช์ปุ๊บแกนมอเตอร์ข้างในพัดลมจะหมุนก่อนนะคะหมุนด้วยกำลังเร็วแล้วแต่เรา เปิดสวิตช์เบอร์ไหนแล้วก็ใบพัดนี่ลักษณะเป็นวงกลมเหมือนเป็นล้อมันก็จะหมุนตามก็จะให้ความเย็นรถยนต์ก็เหมือนกันเวลาสตาร์ทรถยนต์เห็นเครื่องยนต์อันแรกกลไกเมื่อกี้ไหมแล้วก็มันก็สูบฉีดน้ำมันเข้าไปทำให้เครื่องจักรสายพานหมุนแล้วก็ทำให้เพลาอ่ะหมุนก่อนแกนเพลาแกนล้อเนี่ยมันหมุนก่อนแล้วก็ล้อยางล้อรถมันก็ถึงจะหมุนตามอันนี้คือการออกแรงที่เพลาก่อนและล้อหมุนตาม ต่อไปสว่านไฟฟ้า สว่านไฟฟ้าตรงข้ามกับสว่านมือนะ อาจารย์ล้ออยู่ตรงไหนเพลาอยู่ตรงไหนอ่าลักษณะแกนเพลาสว่านไฟฟ้ามันอยู่ข้างในมันก็จะหมุนก่อนนะคะล้ออยู่ข้างนอกก็คือที่เจาะนะมันจะต่างกับสว่านมือก็คือแกนเพลาของสว่านไฟฟ้าหมุนก่อนมอเตอร์หมุนแล้วก็ล้อข้างนอกหมุนตามมันมีลักษณะกลมๆใหญ่กว่าแกนเพลา อ่ะ จบแล้วเรื่องล้อและเพลาอันนี้ตัวอย่างเกร็ดน่ารู้นะคะก็จักรยานที่เราถีบกันทุกวันเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยมีใครขี่จักรยานแล้วเนาะเป็นมอเตอร์ไซค์กันหมดแล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยห้องครูนะจันทิวงศ์นี่ วัดถนนมาเปิดหมดเลยก่อนเรียนก็ชานลงค์ก็เข้าเฟือกอ่ะตอนนี้คุณครูก็เข้าเฟือกแต่ ไม่ใช่จักรยานล้มมอเตอร์ไซค์ล้มอันของครูตกบันได เอามาดูจักรยานการหมุนเฟือง เราถีบบันไดจักรยานใช่ไหมคะอันนี้เป็นลักษณะของ เอ่อแกนเพลาเราหมุนที่แกนถีบจักรยานก่อนแล้วทำให้จานโซ่ จานโซ่เฟืองเนี่ยมันเป็นวงกลมแล้วก็ล้อเนี่ยมันจะหมุนตามเห็นปะแกนเพลาเราเราหมุนก่อนรถยนต์ก็เหมือนกันมันก็จะมีทำไมให้รถมันเคลื่อนที่ได้เร็วมันจะมีลูกเบี้ยวซ้อนซ้อนซ้อนกันตรงแกนเพลาถ้ามันหมุนทำให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วนะคะอันนี้ค่ะมันก็จะหมุนตามก็คือหมุนที่แกนก่อนแล้วก็ล้อหมุนตาม อ่ะมาดู จบไปแล้วนะกลไกล้อและเพลาตอนนี้ ห้าจุดสอง เป็นไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้าเกิดมาจากอะไร มีนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ใครที่ประดิษฐ์ โทมัสแอนวาเอดิสันไหมที่ประดิษฐ์หลอดไฟคนแรกของโลก คือมนุษย์เราไม่รู้จักไฟฟ้ารู้แต่ฟ้าร้องฟ้าผ่ามันมีไฟกระพริบเราก็ไม่สามารถเอามือไปจับได้ถ้าไปจับถ้าโดนคนก็ตายได้นะไฟช็อตตาย นะ เพราะเรา ร่างกายโดนความร้อนมากไม่ ทีนี้ไฟฟ้าเนี่ย มันเคลื่อนที่ไปมาเขาเรียกว่า เป็นพลังงานแบบหนึ่งเป็นแบบอิเล็กตรอนและโปรตอนนะใครเรียนวิทยาศาสตร์นะเป็นโปรตอนและอิเล็กตรอนวิ่งไปวิ่งมาแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาก็เจอ เจอโปรตอนอิเล็กตรอนอันนี้ค้นพบเนี่ยค่ะ มันให้แสงสว่างให้ความร้อนให้เสียงให้การเคลื่อนที่ ทีนี้เราจะเอามันมาใช้อย่างไรมันก็ต้องมี ตัวนำไฟฟ้าก็คือตัวนำหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์เป็นอุปกรณ์ควบคุมกระแสไฟให้มันเคลื่อนที่ ไปในที่เราต้องการเป็นในเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะทีนี้มันก็จะมีส่วน อิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันก็จะเป็นกระแสไฟผ่านที่วงจรไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้านะเข้ามาละเรื่องวงจรไฟฟ้า นะคะ วงจรไฟฟ้าอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณไฟทำให้มันใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะคะชนิดของไฟมีสองแบบ พวกถ่านไฟฉายที่เราใช้ใน มือถือหรือรีโมทเนี่ยมันเป็นกระแสตรงแค่ หนึ่งจุดห้า โวลต์แบตเตอรี่อะไรโซลาร์เซลล์อะไรพวกทั่วไปกระแสตรงเอามาใช้ตรง ไม่ช็อตแล้วก็จะไม่เป็นอะไรนิดนิดหน่อยไม่แน่อาจคนแพ้นั่นอาจ จะเจ็บมากหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นไฟฟ้า กระแสสลับก็คือไฟบ้านเราเนี่ยแหละกระแสสลับมันต้องผ่านอุปกรณ์ ไดนาโมหมุน จากโรงไฟฟ้ามาที่หม้อแปลงหม้อแปลงหน้าบ้านเราใส่เข้าสู่เสาไฟเสาไฟเข้าสู่ เบรกเกอร์ที่บ้านแล้วก็ไปใช้ ใน ทีวีหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านตู้เย็นกระติกน้ำร้อนอะไรพวกนี้ซึ่งแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมี แรงดันไฟฟ้าต่างกัน แต่ไม่ควรเกินสองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้เป็นกระแสสลับไฟของคนไทยอุปกรณ์ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ แต่ถ้าเราซื้ออุปกรณ์ ต่างประเทศอะไรเงี้ยถ้ามันมากกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ย ก็ไฟลัดวงจรได้ดับได้ก็ต้องดูกระแสแรงดันไฟฟ้าของประเทศเราด้วยคืออะไรสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ อันเนี้ยเราก็สามารถเอามาคำนวณค่าไฟได้ว่าเรามีไอ้สองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยกี่ตัวในบ้าน นะพัดลมใช้พลังงานกี่วัตต์กี่โวลต์เนี่ยค่ะว่าค่าไฟมันแพงเนี่ยแอร์นี่ก็ใช้กำลังไฟเยอะ อ่ะมาดูวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น ที่พบในชีวิตประจำวันเลยสำหรับม หนึ่งเลยนะ หรือประถมไม่รู้อาจารย์เขาสอนมาแล้วหรือยังหนึ่ง ต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าคือจ่ายไฟ นะอันนี้ในที่นี้ก็คือถ่านไฟฉายแบตเตอรี่เล็กๆแล้วก็ต้องมีตัวนำไฟฟ้าด้วยสองก็คือสายไฟโลหะที่จะเอาไฟจากถ่านเนี่ยเข้าไปสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าสามก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้า ก็อย่างเช่นหลอดไฟอะไรพวกนี้สวิตช์ นะ วงจรปิดเปิดอะไรเงี้ยอ่ามันมีสัญลักษณ์ของ วงจรไฟฟ้าหลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นวงกลมกากบาทแบบนี้เห็นไหมคะ ต่อไปสวิตช์นะถ้าเป็นปิดนะคะก็จะปิดเป็นวงกลมเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นแบบแนวราบแต่ถ้าเปิดสวิตช์ตรงกลางก็ เปิดขึ้นสวิตช์มีหลายแบบกระดกขึ้นเห็นไหมเนี่ย มีแบบสวิตช์เลื่อนสวิตช์กระดกสวิตช์กดแล้วก็สวิตช์ก้านยาวอันนี้มาดูวงจรไฟฟ้าเวลาเราจะต่อไฟหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราไม่วาดว่าเออเนี่ยเป็นกระบอกไฟฉายนะหรือหลอดไฟเขาจะดูตามสัญลักษณ์สัญลักษณ์พื้นฐานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อ่าก็คืออันนี้สวิตช์ก่อนนี้เปิดอยู่นะคะ มาเป็นหลอดไฟเป็นกากบาทแบบนี้แล้วก็จะมีเส้นลวดเป็นตัวนำไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่มันจะต้องเรารู้ได้ไงว่าเป็นสัญลักษณ์แบตเตอรี่มันมีขั้วบวกขั้วลบแบบนี้ เนี่ยค่ะคือ วงจรไฟฟ้า ผ่านไฟฉายแบบอนุกรมอ่าเดี๋ยวเราเรียนไปมันจะมีอนุกรมแบบขนานเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะคะแบบต่อตรง นะคะก็ตัวนำไฟฟ้าก็คือพวกขดลวดอะไรพวกนี้นะ ทองแดงนำไฟฟ้าได้ดีสายไฟเราก็จะเป็นทองแดงเนาะถ่านไฟฉายก็มีหลายแบบนะคะแบบ ดี ซี สอง เอ สาม เอ ก็ไฟขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์หรือ เก้า โวลต์นะสัญลักษณ์เป็นขั้วบวกขั้วลบแบบนี้อันนี้คือถ่านไฟฉายนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็น แอล อี ดี Light Emitting Diode ก็คืออันนี้เราจะเห็นในอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะแยะไปหมดเลยนะ รีโมท อะไรต่างๆก็จะมีไฟเลดพวกนี้ทีวีอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยเลดอันนี้นะช่วยให้เกิด ให้เกิดเสียงนะคะหรือเออให้เกิดแสงและเกิดเสียงด้วยนะคะมีเลดเนี่ยก็คือ แอล อี ดี เนี่ยไดโอดเปล่งแสงนะคะมันก็จะมีขาสั้นกับขายาวขาสั้นก็คือขั้วลบขายาวก็คือขั้วบวกต้องต่อให้ถูก อุปกรณ์เลดอันนี้นะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าให้แสงต่อมาตัวต้านทาน resistor กระแสไฟผ่านวงจรไฟฟ้าอันนี้จะเป็น เอามาวางไว้ก่อนอุปกรณ์ไฟฟ้าคือควบคุมไฟฟ้าให้มันเข้าในปริมาณที่เหมาะสมมันก็จะมี ติดรหัสสีเนาะ แดงส้มดำน้ำตาลเนี่ยความต้านทานแต่ละอันไม่เหมือนกัน นะคะเดี๋ยวเราเรียนลึกไปแล้วเราก็จะรู้เองให้รู้จักไว้อันนี้คือตัวต้านทานก็คือกำจัดปริมาณ ไฟที่จะเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าถ้ามันเข้าไปในหลอดเยอะมันก็จะแตกหรือขาดได้ สัญญาณไฟจราจรป้ายอักษร ไฟท้ายรถ ที่เราเห็นไดโอดทั่วไปนะ ต่อมา สองอุปกรณ์ให้เสียง buzzer มีอะไรบ้างคะอะไรที่ให้เสียง เปิดแอร์ดังปุ๊บนะปิดแอร์ดังปุ๊บ อ่าเปิดรีโมทโทรศัพท์อะไรเงี้ยให้เสียงเยอะแยะเลย ลำโพงอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะข้างในก็ไม่เคยเปิดสักทีเนาะสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้าเบื้องต้นก็จะมีสวิตช์ไฟแล้วก็ต่อด้วยถ่านใช่ไหมคะขั้วลบต้องตรงกับขั้วลบใช่ไหมคะออกไฟฟ้าขั้วบวกเปิดสวิตช์ก็จะตรงขั้วบวกแล้วก็มีตัวต้านทานด้วย ตัวต้านทานนี้คือควบคุมปริมาณไฟ ให้ไหลพอดีกับอุปกรณ์ไฟฟ้า นะคะ มีอะไรบ้างที่อุปกรณ์ให้เสียงโทรศัพท์เคลื่อนที่ออดไฟฟ้าการอวยพร ทุกๆอย่างที่ให้เสียงนะคะก็คือใช้อุปกรณ์ตัวนี้ buzzer อันที่สามอุปกรณ์ทำให้ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ก็คือมอเตอร์นะจะเห็นอยู่ในทุกอย่างเลยของเล่นอะไรพวกนี้นะ มอเตอร์กระแสตรงมีสองแบบกระแสตรงก็จะมีแรงดันไฟแค่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ก็คือประมาณ ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนสองก้อนอะพบ ใน ของเล่นซะส่วนใหญ่พัดลมมือถือเครื่องโกนหนวดของที่ใช้กำลังไฟน้อยๆเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดพัดลมเครื่องซักผ้าโอ้โห อาจจะเป็นมินิเนาะมอเตอร์กระแสตรงต่อไปมอเตอร์กระแสสลับอันนี้ใช้ไฟบ้านนะคะ ทั่วไปนะพวกเครื่องสูบน้ำเครื่องซักผ้าไดร์เป่าผมตู้เย็นเครื่องปั๊มน้ำพัดลมอันนี้ก็ใช้กำลังไฟสูงมอเตอร์หมุนเยอะ กินค่าไฟหน่อยนะคะ ก็จะอันที่บอกไปแล้วนะอุปกรณ์ต่างๆอันนี้อุปกรณ์เคลื่อนที่ต่อไปมาดูสัญลักษณ์พื้นฐานที่ครูบอกแล้วนะเขาไม่วาดถ่านหรือวาดสวิตช์หรือตัวต้านทานหรือวาดหลอดไฟเขาจะวาดเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็มีสัญลักษณ์ขั้วบวกขั้วลบ การใช้งานก็พวกรถของเล่นพัดลมมือถือเครื่องโกนหนวดไฟฟ้ารีโมทไฟฉายนาฬิกาอะไรพวกนี้ สวิตช์อ่าอันนี้คือสัญลักษณ์สวิตช์เปิดอยู่นะถ้ามันปิดก็จะติดแบบนี้ พบในเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นโคมไฟไฟฉายพัดลมคอมพิวเตอร์อ่าตัวต้านทานจะเป็นรูปฟันปลาแบบนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบพื้นฐานที่พบในทุกวงจรไฟฟ้าแล้วแต่ว่าจะมีกี่ตัวหลอดไฟก็จะเป็นวงกลมกากบาท โคมไฟอ่านหนังสือไฟฉายหลอดไฟให้แสงสว่างตามบ้านไดโอดแปลงแสงก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วมีลูกศรชี้ขึ้นก็เช่น แท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ป้ายโฆษณาไฟฉายไฟท้ายรถ สัญญาณไฟจราจรอะไรพวกนี้ buzzer ก็เป็นอุปกรณ์เป็นรูปถ้วยแบบนี้ก็คือให้เสียงนะก็อย่างเช่น ออดบ้านออดโรงเรียนโทรศัพท์โทรโทรศัพท์เคลื่อนที่การ์ดอวยพรแบบมีเสียงลำโพงบลูทูธนะคะบลูทูธ อ่ะอันนี้สัญลักษณ์มอเตอร์ก็จะเป็นรูปตัว เอ็ม อยู่ตรงกลางก็เช่นรถบังคับวิทยุหุ่นยนต์เครื่องเล่น ดี วี ดี พัดลมเครื่องปั่นน้ำผลไม้อะไรที่มันใช้ไฟน้อยๆอ่ะนะ อันนี้อาจจะเป็นมอเตอร์กระแสตรง ถ้ากระแสสลับมันจะเป็นอันใหญ่เนาะจบแล้วค่ะบทที่ห้า กลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะเป็นส่วนประกอบ ในเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นในสิ่งที่ช่วย ให้มนุษย์ทำงานได้สะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพนะคะก็ดูจาก รอบข้างของเราเลยอันนี้ก็ลำโพงแล้วก็มี buzzer อยู่ด้วยนะของครูเนี่ย buzzer แบบนี้ แล้วนักเรียนครูถามก็จะนักเรียนก็จะตอบ มาตรงนี้แต่ครูไม่ได้ยินเสียง เพราะว่านักเรียนต้องเปิดลำโพงด้วยนะคะ มีอะไรอีก กลไกไฟฟ้าในกังหันน้ำชัยพัฒนาอ่ะเกร็ดน่ารู้มีอะไรบ้าง ก็มีจานโซ่นะเฟืองจานโซ่จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นล้อ โครงกังหันน้ำรูปสิบสองเหลี่ยมเอาไว้ตักน้ำซองตักน้ำขนาดหนึ่งร้อยสิบลิตรอ่าอยู่ในแต่ละซองโครงเล็กเอ่อโครงเหล็กยึดทุ่นลอยแบบนี้ทุ่นลอยชุดเฟืองเกียร์ทดนะก็จะหมุนสายพานโซ่แบบนี้ มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดสองแรงแรงม้าก็หมุนหมุนหมุน หมุนให้สายพานมันหมุนไอ้เฟืองอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็คือเป็นแกนแกนเพลาไอ้วงกลมนี้ก็จะเป็นล้อหมุนตาม นะคะก็คือเอาน้ำมาสัมผัสกับออกซิเจน ให้น้ำเน่ากลายเป็นน้ำดีนะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่ต้องส่งครูคือหน้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ง่ายมาก ลอง search ในแบบฝึกหัดในเน็ตมีเยอะแยะเลยตัวอย่าง เรื่องกลไกล้อและเพลาหรืออุปกรณ์ไฟฟ้านักเรียนคิดว่าสิ่งของต่อไปนี้ใช้กลไกล้อและเพลาหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือไม่ถ้าใช้ให้อธิบายว่าคือส่วนใด อุปกรณ์ใดของสิ่งของใช้นั้นอ่ะอันนี้ก็คือ รถมอเตอร์ไฟฟ้าของเล่นเนาะมีกลไกล้อและเพลาไหมถ้ามีก็ติ๊กถูกตรงไหนอะล้อและเพลาอ่ะก็เห็นแน่นอนเนี่ยคือล้อรถยนต์เห็นไหมแล้วไอ้ตรงใบพัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะล้อมอเตอร์นี่ก็จะเป็นแกนเพลาเนาะนี่แน่นอน เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าไหม น่าจะเป็นนะก็มีสายไฟมีมอเตอร์มีฐาน ก็ไปดูอุปกรณ์ไฟฟ้ามีอะไรบ้างพื้นฐานพัดลมมือถือสเก็ตบอร์ดเทียนไฟฟ้า ก็เขียนมาว่ามันมีกลไกล้อและเพลาอยู่ตรงไหนและกลไกไฟฟ้าอยู่ตรงไหนอธิบาย นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัว สร้างเป็นอัลบั้มด้วยใครไม่สร้างอ่ะมาหมดเวลาอ่าน ต่อไป กิจกรรมท้าทายความคิดอ่ะแปลงผักโปลิสมาอีกแล้ว ทีนี้ก็เพิ่มเติมว่าถ้าโปลิสต้องการเอากลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการดูแลแปลงผักอย่างนี้ว่าผัก แปลงผักก็จะมีพวกสปริงเกอร์พวกอะไรที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะรดน้ำอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นนักเรียนคิดว่าจะช่วยโปลิสนำกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในแปลงผักอย่างไร ให้เขียนอธิบายวาดภาพการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างของแปลงผัก แล้วก็วาดแปลงผักที่มันเป็นแบบแปลงผักอัตโนมัติที่มันมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มา เราลอง search ในเน็ตแล้วลองวาดมา และตรงไหนมันใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรบ้างนะ ใช้มอเตอร์ ใช้สปริงเกอร์ ใช้ไฟใช้อะไรเงี้ย เราก็เขียนมาได้เลย นะแปลงผักอัตโนมัติ ทีนี้นักเรียนต้องระมัดระวังหรือคำนึงถึงความปลอดภัยไหมในการสร้างกลไกไฟฟ้าและ และอิเล็กทรอนิกส์ โอ้ไฟฟ้าแปลงผักมันก็ต้องรดน้ำเนาะน้ำอาจจะโดนอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ถ้า ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตรงนี้หรือเปล่า ก็ต้องเขียนอธิบายครูมาว่าต้องคำนึงถึงอะไรไฟฟ้ารั่วหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า อ่ะหน้าสุดท้าย อันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้ละข้อสิบแปด การประยุกต์ใช้ความรู้กลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ให้นักเรียนออกแบบของเล่นอ่าของเล่น ผู้ชายอาจจะเป็นเรือดำน้ำ <laughs> หรือว่าเป็นรถของเล่นรถถังรถอะไรอย่างนี้ หรือว่าผู้หญิงอาจจะเป็นตุ๊กตาที่หมุนถ้าเราไปดูงานวัดอะเนาะมีกลไกล้อและเพลาหรือจะเป็นใบพัดโดเรมอนอะไรก็ว่าไป อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ประกอบด้วยแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองก้อน ก็คือถ่าน สองก้อนนั่นเอง มอเตอร์ สาม โวลต์ โอ้โห นี่ใช้ไฟน้อย สวิตช์เป็นส่วนประกอบหลัก เอาเปิดปิดใช่ไหมคะ วาดอุปกรณ์ของเล่นและเขียนอธิบายถึงส่วนประกอบต่างๆ ตามข้างล่างนี้ นักเรียนก็วาดมาเราจะประดิษฐ์ของเล่นอะไร ของเล่นที่ออกแบบคืออะไร เพราะเหตุใดจึง ออกแบบของเล่นนั้น วัสดุที่ใช้ วัสดุเรียนมาแล้ว ใช้อะไร ไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งที่เรียนก็ได้ เป็นกระดาษพลาสติกอะไรก็ได้ได้หมด ผ้าไม้อะไรก็แล้วแต่เรา กลไกล้อและเพลาช่วยในการทำงานของเล่นอย่างไร อ่า มันต้องมีกลไกล้อและเพลาด้วยใช่ไหมคะ หมุนมอเตอร์หรือหมุนอะไรเนี่ยให้มันหมุนเคลื่อนที่ไปข้างหน้า จบแล้วจ้า ไข่ดังฟัง <laughs> กลินเพิ่งมา คนอื่นหลุดไปแล้ว ก็วันนี้จบแล้วบทที่ห้า เพราะเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเรา หยุดเรียนมารับเงินเยียวยาเนาะ ตอนนี้ก็คือให้ทำแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูได้เลยในไลน์ทำเลย จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเขาหน้าขึ้นเรื่องใหม่ เพราะว่าสัปดาห์นี้เพื่อนขึ้นบทที่หกแล้วนะ ของเราไปถึงบทที่ห้า อ่ะ งั้นก็ปิยพัฒน์ถามอะไรครูไหมกรินถามอะไรครูไหมทำได้ไหม
ทำได้แล้วค่ะ
อ่าทำแล้วเนาะกรินทำได้ไหมครับ เปิดไมค์ถามครูนะ อ่ะถ้าไม่ตอบก็ไม่เป็นไร โอเค งั้นแค่นี้นะคะ ก็ไปทำแบบฝึกหัดได้เลยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ